แล้วก็ราดนิดหน่อย นี่ ไม่ต้องเอาสวยงามนะคะเอาให้อร่อยก็พอ ซาเดน เสร็จแล้วจ้า <laughs> สเต็กหมูแบบง่ายๆเงี้ยสไตล์ลูอิสสตอรี่จ้า <laughs> บายบายจ้าลูอิสสตอรี่ มาทำสเต็กหมูกันจ้า หมูนี่ก็ใส่แต่พริกไทยนะ เพราะว่าเรามีซอสแล้ว โอ้ย ไฟแรงหรือเปล่า ถ้าเรามีซอสแล้วนะพี่น้อง เราไม่ต้อง ปรุงให้นั่น นี่ได้ที่แล้วจ้ะ เราทำแค่นี้จ้ะ นี่ ด้านนี้ไอ้นี่สุกก็เป็นเสร็จนะคะทุกคนจ้ะมันฝรั่งเราก็ต้มไว้แล้วจ้ะ เนี่ยยังร้อนๆอยู่ ยังร้อนห่วยๆอยู่จ้ะ แบบไม่ต้องปอกเปลือก นี่ ใช่ไหมเนื้อหมูมันก็เริ่มสุกแล้วที่จริงมันสุกแล้วนะเราไม่ต้องทำให้มันแห้งมาก ถ้ามันแห้งมากก็มันก็ ไม่อร่อยจ้ะ เนี่ย สุกแล้วละจ้ะ เดี๋ยวจะเอาออกใส่จานเลยนะคะทุกคนจ้ะ แล้วก็จะซอสโอ้โหปดบกปักปักปักแล้วพี่น้อง ซอสสำเร็จจ้ะ อย่างนี้แล้วก็นี่ นี่ แล้วก็นี่จ้ะพี่น้องจ้ะสองที่นอนเลย ของเราก็จะเป็นอาหาร อีสานจ้ะ สุกแล้ว ซอสนี่มันให้นั่นสุกแล้วไงเรามาอุ่นให้มันร้อนเฉยๆนะคะพี่น้องจ้ะ ทีนี้เราก็จะตักราดเขาเป็นพิธีนะที่จริงก็ไม่ต้องตักนะคะให้เขาตักเอง แต่เราก็จะตักใส่ใส่จานให้ดูนะคะพี่น้องจ๋า สลัด นี่ ก็ราดไป ผักชีไม่ใส่หรอก นี่ แล้วก็ราดนิดหน่อย นี่ ไม่ต้องเอาสวยงามนะคะ เอาให้อร่อยก็พอ ซาเดน เสร็จแล้วจ้า <laughs> สเต็กหมูแบบง่ายๆเงี้ยสไตล์ลูอิส สตอรี่จ้า <laughs> บายบาย สวัสดีจ้ะ วันนี้ตำ ขนมจีนใส่หัวไอ้นี่นะคะ หัว แกรดโคนเนาะ แล้วก็ มี ไก่ทอดนะตำรวมใส่กันนะ แต่ขาดมะเขือเทศนะคะ ซื้อมะเขือเทศมาหนึ่งแพ็คนะ ลูกกับเพื่อนกินหมดก่อน <laughs> ก็เลยไม่ต้องใส่จ้ะ ไม่ต้องใส่ก็อร่อยอยู่ละ นี่ไก่นะจ๊ะไก่ อืม อร่อย อืม อืม อร่อยจ้ะหัวเนี้ย หวาน ขนมจีนก็ยาวจ้ะพี่น้อง อืม อืม มันจะกรอบๆนะจ๊ะ อืม อร่อย ไก่ทอดนะ อืม เต็มปากเลย อืม อืม อร่อยจ้ะ นึกอยากกินก็ทำเลย <laughs> ก็นึกว่ามะเขือยังอยู่ เพราะว่าซื้อมาเมื่อวานนี้แพ็คนึง ลูกกับ ลูกสาวกับเพื่อนมา เลิกเรียนแล้วมาบ้านก็มาทำกับข้าวกันกิน นี่ก็อร่อยอยู่ นี่อร่อยมาก อืม แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย